สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังจากทีมไทยลีกราชบุรีคว้าแต้มจากทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ เริ่มต้นที่ความคิดเห็นที่หนึ่ง พวกเขาทำได้อย่างไรสามารถต่อกรกับทีมแชมป์เอเชียสามสมัย ความคิดเห็นที่สองทีมจากไทยลีกเริ่มเรียนรู้วิธีการรับมือจากโปฮัง ความคิดเห็นที่สาม ถึงแม้การครอบครองบอลจะน้อยกว่าแต่พวกเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นที่สี่เกมหน้าไม่ใช่งานง่ายของเยโฮ ความคิดเห็นที่ห้า พวกเขาเริ่มรู้วิธีการรับมือกับทีมระดับเอเชีย ความคิดเห็นที่หก ราชบุรีสามารถเก็บคะแนนแรกได้สำเร็จยอดเยี่ยม ความคิดเห็นที่เจ็ดขอแสดงความยินดีกับราชบุรีสำหรับคะแนนแรกในประวัติศาสตร์ เอ ซี แอล ความเห็นที่แปดยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์จากแฟนบอลเวียดนาม ความเห็นที่เก้าราชบุรีอันดับแปดไทยลีกยังดีกว่ายะโฮดาลูทักซิม ความเห็นที่สิบ ไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นอย่างไรตราบใดที่คุณเข้าใจสถานการณ์จริงเลือกสไตล์การเล่นที่เหมาะสมและมีคะแนนที่จำเป็น ยินดีด้วยราชบุรีจากเวียดนาม ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดแค่โชคดีมากกว่า ความคิดเห็นที่สิบสอง พวกเขารู้ว่าสถานการณ์เช่นนี้ควรจะทำอย่างไร ความคิดเห็นที่สิบสาม พวกคุณทำได้เช่นนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ความคิดเห็นที่สิบสี่ฟุตบอลไทยพวกเขาจะหาวิธีการเพื่อจะยกระดับของทีมเสมอ นี่คือ ความคิดเห็นของแฟนบอล หลักๆก็คือเวียดนามนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของราชบุรี เอฟ ซี นะครับจะพบกับเยโฮดาลูทักซิมจากมาเลเซียในวันที่เจ็ดกรกฎาคมตามเวลาสามทุ่มนะฮะของบ้านเราที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ บี จี สู้ไม่ถอยจัดทัพใหญ่บูเวียดเทลหวังกรุยทางเข้าสู่รอบ เอ ซี แอล เดรับบิดนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดของไทยเรานะครับลุ้นเช็คความฟิตของมุ้ยเทลิสินแดงดาและจะไม่มีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ติดทดแบนส่วนในรายอื่นๆก็ไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น ติเอโกสารัตยูเยนสุปัญญาบุริสายวิเตอร์คาโดโซเอนเรสตูเนส ทางด้านเวทเทลนะครับเกมนี้จะไม่มีแนวรับ เหงียนตรวงใดที่ติดทดแบนแต่บรรดาแข้งทีมชาติเวียดนามสี่รายยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมลงสนามนะครับ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม ประจำวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ จะมีการแข่งขัน สอง คู่ในกลุ่ม F สโมสรตัวแทนจากเมืองไทยก็คือ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ด ลงสนามที่สนามปทุมธานีสเตเดียม ตามเวลาประเทศไทยก็คือ สามทุ่มตรง เป็นการพบกันระหว่างทีมเวียดเทลแชมป์วีลีกจากเวียดนามที่เป็นทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนมีสามแต้มนะครับและเกมล่าสุดนะครับเล่นในฐานะทีมเยือนแพ้ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองศูนย์ พบกับทีม The Rabbit บี จี ปทุมทีมรองจ่าฝูง สามนัดมีหกแต้ม โดยเกมล่าสุดในฐานะเจ้าบ้านนะครับชนะเวียดเทล สองศูนย์ เกมนี้ทั้งสองทีมจะต้องพยายามเก็บสามแต้มเพื่อโอกาสในการลุ้นพื้นที่เข้ารอบต่อไป โดยช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดก็คือ True Sport เอช ดี สอง โดยการเคลื่อนไหวนะฮะและความพร้อมของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ต้องรอเช็คความฟิตของเทเลสินเดียงดากองหน้าตัวความหวังของไทยรวมถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ติดทดแบนด้วยในเกมเกมนี้ ส่วนตำแหน่งอื่นก็ยังมีความพร้อมโดยมีวิเตอร์คาโดโซกับเอนเรสตูเยสคุมแนวรับส่วนแดนกลางใช้สารัชยูเย็นสุมัญญาบุริสายคงประจำการแนวรุกอย่างดิโก้ลุยซันโตไร้ปัญหาที่จะยืนเป็นหน้าเป้า อาจจะจับคู่กับปฐมพลเจริญรัตนพิรมโดยมีชัดชัยบุตรพรมเป็นในด่านจอมหนึบเฝ้าเสาเช่นเดิม หากชนะเกมนี้ได้ก็โอกาสลุ้นเข้ารอบก็ถือว่ายังคงเปิดกว้างอยู่นะครับ ส่วนทางด้านเวียเทลของเยเกนเกเดกุนซือชาวเยอรมันเกมนี้จะไม่มีเงียนตรองใดกองหลังที่ติดทดแบนแต่ผู้เล่นคนอื่นโดยเฉพาะแข้งทีมชาติเวียดนามก็ยังอยู่กันครบ นำทัพมาโดย แนวรุกนะครับเหงียนตรองฮวน หรือจะเป็นในแดนกลางเหงียนหวงดิก และสองแนวรับ เก๊กไฮไฮบุญเตียนดุงรวมถึงในแดนหน้าไคเก้อวานาซิโอกองหน้าชาวบราซิลที่เคยมาค้าแข่งกับเชียงใหม่ เอฟ ซี และเป็นผู้ที่ทำประตูให้บุรีรัมย์ไม่ได้แชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า เตรียมลงเป็นหน้าเป้าในนัดนี้เช่นเดิมและหวังจะล้างแค้นให้ได้เพื่อลุ้นเข้ารอบแต่หากพ่ายน่าจะตกรอบไปในทันที สำหรับการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มนะฮะที่สนามปทุมธานีสเตเดียมระหว่างทีมอุนซันฮุนไดทีมจ่าฝูงของกลุ่มจากเกาหลีใต้ที่ลงสนามสามนัดชนะรวดมีเก้าคะแนนเต็มจะพบกับคายา เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์ โดยลงแข่งขันตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทาง True Sport เอช ดี สอง ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะฮะส่งใจไปเชียร์ บี จี ปทุมด้วย เด็กไทยโชว์เจ๋งโชว์ซัดหนึ่งตุงช่วยไบเยิร์นมิวนิก ยู สิบเก้า ปีเชือดวัยรุ่นสหรัฐ สี่หนึ่ง เด็กไทยยิงเสือใต้ ณัฐกิจบุญสิงห์นะฮะดาวเตะทีมชาติไทยในวัย สิบแปด ปีที่ถูกเลือกไปฝึกซ้อมกับไบเยิร์นมิวนิกซัดหนึ่งประตูช่วยทีมไบเยิร์นมิวนิก ยู สิบเก้า ปีได้เฮสี่ประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดนะครับตะวันณัฐกิจบุญสิงห์ดาวเตะทีมชาติไทยในวัย สิบแปด ปี ได้ทำหนึ่งประตูให้กับบาเยิร์นมิวนิกชุดยู สิบเก้า ปีเอาชนะสหรัฐอเมริกายู สิบเก้า ปีไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งในทัวร์นาเมนต์แมตช์เซเลยาที่ประเทศเม็กซิโก สำหรับณัฐกิจบุญสิงห์นะฮะผ่านการคัดเลือกในโครงการ เอฟ ซี Bayern Munich World Square นะครับและเคยติดทีมชาติไทยทุกรุ่นรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปีในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ระหว่างการซ้อมกับยอดทีมในเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ก็ยิงได้แล้วนะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเซ็นสัญญาเป็นอะคาเดมี่อย่างเป็นทางการไหมนะฮะ ร่วมเชียร์ไปด้วยกันแต่หุ่นและหน่วยก้านเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าเด็กเพียงแค่วัย สิบแปด ปีเนี่ยก็ตัวสูงใหญ่เกือบเท่ากับฝรั่งเลยนะอันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าจะได้เซ็นสัญญาหรือเปล่านะครับเด็กไทยของเราเจ๋งอยู่แล้วนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับก็อย่าลืมตามเชียร์ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับส่วนราชันมังกรนะครับราชบุรีนะฮะก็ได้แต้มแรกในประวัติศาสตร์ในเวทีเอเชียของพวกเขาแล้วนะครับต่อไปก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ ส่วนวันนี้ บี จี ปทุมเล่นนะครับก็อย่าลืมเชียร์ด้วยละกันสวัสดีครับ